เพ็ญ หมายสุขนะคะ TMI สระกราวแท้เหลาราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ สาขาการศึกษาปฐมวัย วันนี้ดิฉันมา สัมภาษณ์คุณยายละเอียดแล้วก็น้องเหนียงเรื่องการทำ อาหารพื้นบ้านนั่นก็คือ กุ้งจ่อมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายและคุณน้อง
จ้า สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอรบกวนคุณน้องสาธิตเรื่องทำอาหารให้ดูด้วยนะคะ นั่นก็คือกุ้ง
อ้าว
จ่อมของบ้านเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาที่ส่วนผสมก็มีกุ้ง กุ้งนี้เราล้างมาสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวคั่ว
ค่ะ
แล้วก็ น้ำปลา นี่ต้องใช้ทิพรสเลยนะคะ น้ำปลาอื่นไม่ได้ แล้วก็กระปุกนะคะ เริ่มจากขั้นตอนการทำ
อ่า
ค่ะ
โอ้
นำกุ้ง
เอาเลย
มาใส่ในกระปุก
ใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใส่เยอะแล้วแต่ตามที่เราต้องการเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้แม่ยาย
อันนี้เดี๋ยวพอโอ้ยตึก
แล้วเราก็
พอละ แต่ต้องเอาตึกบ้านละ
เติมน้ำปลา ไปให้ ท่วมกุ้งเลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้คุณยายไม่สามารถสาธิตให้เราดูได้ คุณยายก็เลยให้ลูกสาวของคุณยายคือน้องเหนียงนี้มาสาธิตแทนค่ะ
บอกกรวกจะหู
ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ
ค่ะ ต้องใส่ให้ท่วมนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้กุ้งเน่านะคะ
ค่ะ
ท่วมแล้ว บักกูต้อง
เดี๋ยวละมือ
แล้วเราก็
เราคนได้ไหมคะหรือว่า
โอ้อะ
ท่วมแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็
โอ้ มามือฉัน ละ อนุโมติ
เติมกุ้งอีกนะคะ
ค่ะ
แล้วเอาละม้วมเอาสงใจจังมัดนู่น
ใส่กุ้งให้
เออ
พอดีกับน้ำปลาที่เราเติมนะคะ
โอ้ร้อน
จังมัดนู่นไอ้
แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
เออ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ขั้นตอนต่อไป
ใส่เยอะไหมคะข้าวคั่ว
ก็
พอดีพอดีแล้วเนาะ
ใส่ให้พอดีกับปริมาณกุ้งกับน้ำปลานะ
พอฉัน
เออ
คะ
พอจ้ะ
แล้วข้าวคั่วนี่เราได้มาจากไหนคะ
ข้าวคั่วนี้เราเริ่มมาจากการนำข้าวเจ้ามาคั่ว ให้เหมือนมันสุกแล้วเราก็นำมาตำหรือไม่ก็บดให้ละเอียดนะคะ
แล้วถ้าข้าวเหนียวเอามาทำได้ไหมคะ
ข้าวเหนียวจะทำไม่ได้ค่ะ มันต้องใช้ข้าวเจ้าอย่างเดียวค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
พอว่า
หอมจังอะ
พอยัง
พอ
เสร็จแล้วนะคะ
ไม่ต้องใส่ชูรสบ่
จะได้
เออก็ตัดตอนเองไง
คลุกให้เข้ากันข้าวคั่วกับ ปลาที่เราใส่ไปนะคะ นี่ก็ เสร็จแล้วนะคะ
อ๋อนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แล้วล่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องปิดฝาไว้ ประมาณ2 คืน แล้วก็จะได้ผลลัพธ์มาแบบนี้นะคะ
วิน่าทานมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะคืออาหารพื้นบ้าน เสราะกราวเธอเหลาค่ะ ขอบคุณค่ะ